สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญปวเรศวัดบวรเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนเลยนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมบริเวณตรงนี้นะในพื้นเนี่ยนะครับผมจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับหลายๆเส้นนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับขนแมวนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับขนแมวขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมตรงฐานนะครับผมกับกองเนี่ยนะครับเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับนูนคมขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเปลวเทียนนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเปลวเทียนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมขึ้นมาบนเปลวเทียนอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะครับจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงฐานเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแต่เป็นแนวนอนนะครับเป็นเส้นลวดขนแมวลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงฐานเทียนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมคมนูนนะครับเป็นแนวนอนนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงบาตรน้ำมนต์นะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับคมนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงบาตรน้ำมนต์นะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญเนี่ยคมชัดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะต้องคมนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับลักษณะพื้นผิวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับด้านบนมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวานะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมแต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้มูลค่าเนี่ยราคาเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับด้านบนตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยจะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับจุดสังเกตด้านหน้านะหม้อบาตรน้ำมนต์เห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมานะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตัวงองูนะครับกับสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงหัวงองูนะครับกับสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือตำหนิในแม่พิมพ์นะครับมุมด้านหลังนะจุดสังเกตแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับตรงหัวเลข2นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงหัวเลข2นะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมอาจจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดเฉียงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวสอสลานะครับผมตรงปลายสอสลาเนี่ยจะทะลุขึ้นไปบริเวณตรงสระอีเลยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวสอสลานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมตรงปลายสอสลาเนี่ยจะโค้งนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นไปนะครับผ่านสระอีอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวสอสลานะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะตรงปลายสอสลาเนี่ยเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับสูงขึ้นไปนะครับผมเหนือเลข2นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวสอสลานะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายสอสลาเนี่ยเขาจะสูงนะครับคมนูนขึ้นไปนะครับผมเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะปลายเนี่ยจะสูงกว่าตัวเลข2นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับตรงตัวทอทหารนะครับผมในพื้นตัวทอทหารเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตัวทอทหารนะครับผมบริเวณตรงนี้พื้นด้านในเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเฉียงด้านลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะครับผมพื้นผิวนะครับเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเหรียญเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบแบนนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับมุมล่างตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมเลยนะตรงตัวหนังสือนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวหนังสือนะครับมุมล่างนะครับตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับมุมด้านบนตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับมีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมมุมด้านบนนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะครับผมลักษณะแบบนี้นะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมลักษณะของข้างกระบอกนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งขวามุมล่างนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับมีแบบนี้นะ ผมยินดีรับเช่าเลยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับมุมตรงกลางนะครับผมด้านข้างเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ